สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากเล่าอะไรให้เพื่อนๆฟัง หวังว่าทุกคนจะชอบ เหรียญวิเศษของน้องฟ้า กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีเด็กหญิงชื่อฟ้าอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆกับพ่อแม่ ฟ้าเป็นเด็กฉลาดและขยัน แต่เธอมักใช้เงินอย่างไม่คิดหน้าคิดหลัง พ่อแม่ให้เงินค่าขนมเท่าไหร่ เธอก็ใช้หมดไปกับขนมและของเล่นวันหนึ่ง ขณะที่ฟ้าเดินเล่นอยู่ในตลาด เธอเห็นคุณตาคนหนึ่งนั่งขายของอยู่หน้าร้าน แต่ไม่มีใครมาซื้อ ฟ้ารู้สึกสงสาร เลยซื้อขนมปังจากคุณตาด้วยเงินเหรียญสุดท้ายในกระเป๋า คุณตายิ้มและกล่าวว่า หนูเป็นเด็กดี ตาตอบแทนด้วยเหรียญวิเศษ เหรียญนี้จะสอนหนูให้ใช้เงินอย่างฉลาด ฟ้ารับเหรียญมาอย่างงุนงง และเก็บมันไว้ในกระเป๋าคืนนั้นเอง ขณะที่ฟ้านอนหลับ เธอฝันว่าเหรียญวิเศษส่องแสงและพูดกับเธอ หนูอยากมีเงินใช้ตลอดไปหรือไม่ เหรียญถามฟ้าพยักหน้า เหรียญจึงให้หลักคิด 3 ข้อแก่เธอ 1. เก็บก่อนใช้ เมื่อได้ค่าขนมมา ให้แบ่งเงินเป็น 3 ส่วน เก็บออม ใช้จ่าย และเผื่อเหลือเผื่อขาด 2. ใช้เงินให้เกิดประโยชน์ ซื้อของที่จำเป็นก่อนของที่อยากได้ 3. ให้เงินทำงาน หาโอกาสทำงานพิเศษเก็บเงิน แล้วนำไปลงทุน เช่น ซื้ออุปกรณ์ทำขนมขาย เมื่อฟ้าตื่นขึ้น เธอลองทำตามคำแนะนำของเหรียญวิเศษ เธอเริ่มเก็บเงินทุกวัน ลดการซื้อขนมที่ไม่จำเป็น และช่วยแม่ทำขนมขายในตลาด ไม่นาน ฟ้าก็มีเงินเก็บมากพอที่จะซื้ออุปกรณ์ทำขนมของตัวเอง เธอทำขนมขาย และนำเงินบางส่วนไปออมเงินของเธอเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อโตขึ้น ฟ้ากลายเป็นคนที่ร่ำรวยสุดในหมู่บ้าน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเงินไม่ใช่สิ่งที่ต้องใช้ให้หมด แต่เป็นสิ่งที่ต้องรู้จักเก็บ รู้จักใช้ และรู้จักทำให้มันงอกเงย การประหยัดเงินกับเรื่องเล็กๆทำให้มีเงินเก็บไปทำเรื่องใหญ่ ไม่สำคัญหรอกว่าคุณหาเงินได้เท่าไหร่ สำคัญตรงที่คุณเก็บเงินได้เท่าไหร่ต่างหาก ผมหวังว่าแนวคิดนี้จะช่วยคุณได้ครับ